สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง วันนี้เรื่องที่หมอจะมาชวนคุย คิดว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยก็เคยน่าจะมีประสบการณ์ผ่านกันมานะคะ หรือบางคนเองเนี่ยก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยก็คือ เมื่อความสัมพันธ์ของเรากำลังจะจบลง ฟังแล้วก็ดูน่าเศร้านะคะ แต่บางทีเนี่ยถ้าเราบิดมุมมองความคิดเนี่ยเราก็อาจจะมองได้ว่ามันยังไม่จบลงอาจจะพอจะแก้ไขอะไรได้นะคะ ที่มาที่หมอชวนคุยเรื่องนี้เนี่ยมันปิ๊งขึ้นมาค่ะ เพราะว่าวันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีเทศกาลที่เรียกว่าทานาบาตะก็งานนี้เนี่ยก็คือจะเป็นงานที่ผู้คนเนี่ยเขาก็จะเอากระดาษแถบสีต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีความหมายแตกต่างกัน มาเขียนคำอธิษฐานคำขอพร แล้วเอาไปแขวนห้อยไว้กับต้นไผ่นะคะ ซึ่งที่มาของเทศกาลงานทานาบาตะเนี่ยมันก็จะมีที่มาจากการที่แต่เดิมสมัยก่อนเมื่อนานมาแล้วเนี่ยมันมีดาวของเจ้าหญิงทอผ้ากับดาวของชายเลี้ยงวัวนะคะ ซึ่งเจ้าหญิงทอผ้าเนี่ยก็ทำหน้าที่ทอผ้าให้กับผู้คนในจักรวาลนี้นะคะ ซึ่งผ้าที่เจ้าหญิงทอก็มีคุณภาพอย่างมาก ส่วนชายเลี้ยงวัวเองก็เลี้ยงวัวอย่างดีจนอ้วนหมีพีมันนะคะ ให้น้ำนมเนื้ออร่อยเป็นเนื้อเกรด A5 เลยนะคะ ซึ่งทั้งสองคนนี้เขาดันมาเจอกันพอดีค่ะ แล้วเขาก็เกิดความรักกัน แต่เมื่อรักกันแล้วคลั่งรักกันอย่างมาก จนไม่สามารถรับผิดชอบหน้าที่ที่ควรต้องทำได้ ก็เลยทำให้พระราชาเนี่ยโกรธจนกระทั่งที่ว่าต้องทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจบลงค่ะ พระราชาเนี่ยก็เลยสร้างทางช้างเผือกขึ้นมา เพื่อที่ว่าทั้งสองคนเนี้ยจะได้ไม่สามารถพบกันได้อีก ต่างฝ่ายจะได้ต่างไปแยกย้ายกันทำหน้าที่ แต่ว่าพระราชาเนี่ยก็ยังมีความเห็นใจอยู่ เห็นว่าทั้งสองคนเนี้ยรักกันมากจริงๆ ก็เลยกำหนดให้วันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยจะเป็นวันที่เจ้าหญิงดาวทอผ้ากับชาย ที่เลี้ยงวัวเนี่ยมาเจอกันได้เพียงปีละครั้งหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยหมอก็เลยเห็นว่าอ๋อมันมีประเด็นว่าในเมื่อเรารักกันเนี่ยแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าการที่คนเราจะรักกันและอยู่ด้วยกันได้เนี่ยมันก็ต้องมีหลายเหตุหลายปัจจัยด้วยกัน การที่เรารักกันแต่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องหันกลับมามองสาเหตุค่ะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้างนะคะ อย่างสาเหตุปัจจัยที่เกิดจากตัวเราเองหรือจากตัวของเขาเอง เช่นการที่เราทั้งคู่เนี่ยต่างก็เป็นคนใจร้อนนะคะ มีเรื่องอะไรนิดหน่อยก็ทะเลาะกันตลอดเวลาไม่สามารถหาข้อตกลงต่างฝ่ายต่างเอาชนะค้าคานกัน มันก็ไปไม่รอดหรอกค่ะ ทัศนคติทางความคิดความเชื่อด้านศาสนาการเมืองก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ เช่นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย conservative มาก อีกฝ่ายหนึ่ง liberal จ๋าเนี่ยมันก็อาจจะหาจุดร่วมกันได้ยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้เอาซะเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูด้วยค่ะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นยังไง สถานะทางสังคมเป็นยังไง สถานะทางการเงินเป็นยังไงนะคะ คือบางคนเนี่ยเวลาที่เขาคบกันเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยค่ะว่าอีกฝ่ายเนี่ยพร้อมที่จะมีคำมั่นสัญญาพันธะผูกพันหรือมีคอมมิชเมนต์กับเรามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์มันก็จะมีโยงใยซับซ้อนเต็มไปหมดอย่างพวกแอปหาคู่หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาคุยกับเราไม่ใช่หมายถึงว่าเขาไม่รักเรานะคะ แต่เขาก็อาจจะรักอีกหลายๆคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นได้แค่คนคุย Friend with Benefit หรือเป็นแค่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ต้องคุยตกลงกันค่ะว่าเราสามารถที่จะเป็นแฟนกันได้หรือเปล่า เราจะมีคอมมิชเมนต์กันแค่ไหนนะคะ ถ้าเราไม่สามารถยอมรับสถานะที่เราเป็นได้เนี่ย ความสัมพันธ์ก็ต้องจบลงค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูด้วยว่าการใช้ชีวิตอย่างอื่นเนี่ยมันไปด้วยกันได้หรือเปล่า อย่างบางคนเนี่ยเป็น extrovert มาก อีกคนนึงเป็น introvert อีกฝ่ายก็ต้องการจะออกไปเจอเพื่อนตลอดเวลา มันก็ทำให้อีกฝ่ายที่เป็น introvert เนี่ยรู้สึกแย่รู้สึกน้อยใจ เพราะว่าอีกฝ่ายไม่มีเวลาให้ ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องนำมาพูดคุยกันค่ะ นอกจากปัจจัยของคนสองคนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ากรณีว่าเราจะตกลงแต่งงานกันเนี่ย อันนี้จะเป็นเรื่องที่ก็ใหญ่โตเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่มันเป็นเรื่องของครอบครัวสองฝ่าย เพื่อนของทั้งสองฝ่ายที่มันจะกลายมาเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆ ซึ่งมันก็ต้องดูความเข้ากันได้ด้วยค่ะ ต่อให้เราสองคนรักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าครอบครัวไม่สามารถเข้ากันได้เนี่ย ถ้าเราจะแต่งงานกันเนี่ย มันก็อาจจะมีแนวโน้มว่าก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตได้ค่ะ หรือถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมีเพื่อน อย่างเช่นมีเพื่อนแก๊งชอบเล่นพนันออนไลน์ มาชักชวน แฟนของเราให้ไปเล่น หรือมีเพื่อนที่นิสัยไม่ดีใช้สารเสพติดเนี่ย อันเนี้ยเราก็ต้องคุยตกลงกันให้ได้แล้วว่าตกลงจะ เอาคบเพื่อนคนนี้แค่ในระดับไหนนะคะ ซึ่งปัญหาของความสัมพันธ์เนี่ย ส่วนใหญ่ปัญหาที่หมอเจอเนี่ยก็คือทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมเปิดอกเคลียร์กันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันนะคะว่าเราจะทำอย่างไรเมื่อความสัมพันธ์กำลังจะจบลง มันไม่ได้หมายถึงว่าต้องจบลงนะคะ ถ้าอย่างน้อยเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ อย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลย เราต้องยอมรับกันก่อนค่ะว่าเรากำลังมีปัญหากันอยู่ เรากำลังใกล้จะพังแล้ว และเราก็ต้องมาเปิดใจคุยเคลียร์กันค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยมันมีอะไรให้เขียน list ออกมาให้หมดเลย แล้วดูว่าเราสามารถที่จะจัดการแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างนะคะ อย่างที่2เนี่ยเราก็มาดูกันค่ะว่าแต่ละอย่างเนี่ยที่ไปแก้เนี่ยเราจะให้ขอบเขตเวลาแก้นานแค่ไหน เราก็ต้องให้โอกาสตัวเองด้วยเหมือนกัน อย่างเช่น อีกฝ่ายเนี่ยรักการเที่ยวมาก บอกว่าขอเที่ยวกลางคืนต่อไปก่อน มันก็ต้องคุยกันค่ะว่าจะเที่ยวจนอีกกี่เดือนอีกกี่ปีจนถึงอายุเท่าไหร่แล้วถึงจะหยุด แต่ถ้าเราให้เวลาเขาแล้วเขาไม่สามารถอยู่ได้จริงๆ เราก็คงไม่สามารถไปต่อกันได้ค่ะ อย่างที่2นะคะ ถ้าเราตกลงคุยเคลียร์กันเองไม่ได้ เราก็ต้องหาบุคคลที่3เข้ามาช่วยคุยไกล่เกลี่ยนะคะ คำแนะนำอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่จะคุยเคลียร์กันเนี่ยคือควรคุยกันตอนที่ไม่มีอารมณ์ อย่าคุยกันด้วยคำประชดประชัน แซะกันไปแซะกันมา มันก็จะไม่ได้ข้อความสักทีว่าตกลงปัญหาอยู่ที่ตรงไหนแล้วเราจะแก้ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งการที่มีบุคคลที่3เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะช่วยสงบทั้งสองฝ่ายลง แล้วก็มาช่วยไกล่เกลี่ยประนีประนอม ต่างฝ่ายต่างก็ปรับกันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นการบำบัดรักษาที่เรียกว่าเป็น couple therapy ค่ะ ก็จิตแพทย์ก็ทำได้ นักจิตบำบัดก็ทำได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีว่า ในตอนที่ความสัมพันธ์กำลังจะจบลงเนี่ย อย่าเพิ่งตัดใจว่ามันจะจบลงแค่นั้น มันอาจจะยังแก้ไขได้ เพราะหลายคู่เนี่ยหมอก็ช่วยกอบกู้มาได้แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่3เนี่ย ถ้าสมมุติว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พยายามปรับแก้แล้วอ่ะ มันไม่สามารถไปด้วยกันได้จริงๆ เราก็ต้องยอมทำใจค่ะว่าเราทั้งคู่เนี่ยเกิดมาเพื่อรักกัน แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ด้วยกันนะคะ เราก็อาจจะมีผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวด เศร้าเสียใจ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะผ่านมันไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลา เราจะต้องพบจิตแพทย์ นักจิตบำบัดในช่วงที่เราเนี่ยต้องลอส ต้องสูญเสียความสัมพันธ์นี้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะมาร่วมมือช่วยกันนะคะ ก็ถ้าใครเนี่ยมีประสบการณ์ หรือมีอะไรอยากแชร์ มีข้อสงสัยเนี่ย ก็สามารถส่ง inbox มาได้ที่ Facebook Page หมอแมวน้ำเล่าเรื่องนะคะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ วันนี้หมอก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักที่ดีต่อใจนะคะ